ตลอดปีพ.ศ. 2564 กับโบนัสอาทิตย์ละกว่า 2,500,000 บาท สูงสุดเฉลี่ย 5,500,000 บาท จ่ายสมาชิกปีละกว่า 120 ล้านบาท มีสมาชิกก้าวสู่ 200,000 รหัส Rich 129 ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านสำหรับการสนับสนุนทุกกิจกรรมและทุกๆโปรโมชั่นที่เราคัดสรรมาให้ ปีพ.ศ. 2565 กับเป้าหมายโบนัสอาทิตย์ละ 10 ล้านบาท จ่ายโบนัสสมาชิกปีละกว่า 500 ล้านบาท มีสมาชิกมากกว่า 500,000 รหัส และ Grand Opening บริษัทอย่างเป็นทางการ ในอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม พร้อมกับโปรโมชั่นและกิจกรรมอีกมากมายตลอดทั้งปี เราจะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยความมั่นคงและยั่งยืน กับเรา Rich 129